สวัสดีค่ะ นันนี่ Channel by นันนีนะคะ สำหรับคลิปนี้มาดูเรื่องการเชื่อมข้อมูลโดยใช้สัญลักษณ์นี้นะคะ นันนีจะเรียกว่าสัญลักษณ์ and นั่นเองนะคะ มันเป็นยังไงต้องดูตัวอย่างค่ะสมมุติว่านันนีมี ข้อมูลของชื่อคนนะคะ แต่ทีเนี้ยมีการแยกเซลล์กันนะคะ คำนำหน้านายนางนางสาว ชื่อนามสกุล อันนี้แยกเซลล์กันเลย แต่ว่าเราอยากให้3เซลล์เนี้ย มารวมกันอยู่ในเซลล์เดียวกัน วิธีทำคือ อยากให้เซลล์นี้เท่ากับอะไรเหมือนเดิมนะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ นะคะ แล้วก็ คลิกที่เซลล์ที่ต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องหมาย and ที่นันนีบอกนะคะ แล้วก็คลิกที่เซลล์ที่ต้องการ แล้วก็คลิก and แบบนี้นะคะ แล้วก็ enter เห็นไหมคะ มาแล้ว เราจะได้ ข้อความ ทั้ง 3 เซลล์มาอยู่ในเซลล์เดียวกันนะคะ แต่ว่า เว้นวรรคมันไม่มีนะคะ เราอยากเพิ่มเว้นวรรค วิธีทำก็คือต้องเข้าไปแก้ในสูตรนะคะ มาที่ Formula Bar นะคะ วิธีแทรกช่องว่างก็คือ นายกับมานะไม่ต้องแทรกเนาะ G6 คือนายใช่ไหมคะ สีฟ้าตรงนี้นะ H6 คือมานะ แล้วที่เราต้องการแทรกก็คือก่อนสีม่วงนี้นะคะ ให้เราเพิ่มแบบนี้ค่ะ การเพิ่มช่องว่างคือใส่เครื่องหมายคำพูดนะคะ แล้วก็เคาะนั่นนี้ยังต้องการเคาะ2ครั้งนะคะ เพิ่มช่องว่าง แล้วก็เครื่องหมาย ปิดนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมตามด้วยเครื่องหมาย and นะคะ ลอง enter ดูนะคะ แค่นี้เองนะคะ เราก็จะได้แล้ว สูตรเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะแทรก ช่องว่างระหว่าง นายกับมานะก็คือทำเหมือนที่นันนีทำเมื่อกี้นะคะ ก็คือ ใช้เครื่องหมาย and เชื่อมนะคะ แล้วก็ สัญลักษณ์ ตรงนี้น่าจะเคาะทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ แค่นั้นเองenter เห็นไหมคะ ได้แล้ว ต่อมาก็คือ copy copy ก็คือ Ctrl C วางหรือว่าลากได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เข้าใจนะ ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้สมมุติว่าเรามี ข้อมูลรายจ่ายประจำเดือนนะคะ ที่ต้องทำทุกเดือนนะคะ แล้วเราก็ ต้องใส่เดือนตามไปกับเรื่องค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ทุกครั้งนะคะ ทีนี้บางครั้งเนี่ยเราลืมเปลี่ยนเดือนใน report เนาะมันก็จะผิดวิธีง่ายๆก็คือ ใช้วิธีนี้นะคะ เข้าไปแก้ที่ Formula Bar นะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ ที่ค่าน้ำนี้เลยนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าเราใส่ตัวอักษร เราต้องใส่เครื่องหมาย คำพูดเข้าไปนะคะ ค่าน้ำ แล้วก็ตรงนี้ให้เคาะทีนึงนะคะ ถ้าเราต้องการเว้นวรรค แล้วก็เหมือนเดิมคือ <coughs> ขอโทษค่ะ ใช้เครื่องหมาย and นะคะ แล้วก็ตามด้วย เซลล์นี้เห็นไหมคะ แล้วก็ enter เราก็จะได้เดือนมาต่อค่าน้ำแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ค่าไฟก็ ใส่เครื่องหมายเท่ากับข้างหน้านะคะ ใส่เครื่องหมายคำพูดที่ค่าไฟ นะคะเคาะหนึ่งที แล้วก็เครื่องหมาย and แล้วก็คลิกที่เดือนที่ต้องการนะคะ ทีนี้เดือนหน้าพอเราทำของเดือน กันยายนนะคะ พอเราเปลี่ยนตรงนี้ กันยายนขอโทษภาษาอังกฤษ กันยายน เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรานันนี่เคยเจอปัญหาเรื่องเวลาทำรายงานเนี่ย แก้แต่เดือนตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยลืมแก้นะคะ มันก็เลยจะผิดนะคะ ก็เลยทำแบบนี้ก็คือกันความผิดพลาดของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็คือการประยุกต์การนำไปใช้นะคะ สำหรับคลิปนี้เรื่องการเชื่อมข้อมูลโดยใช้สัญลักษณ์ and ตัวนี้นะคะ ก็นันนีขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยสอบถามมาได้ ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ